ทวิตเตอร์เดือดสาวอ้างคนทำงานโรงแรมพูดแล้วเห็นอะไรในคืนวันแตงโมตกเรือจากกรณีการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่กำลังมีหลายปมที่เป็นพิรุธในการสืบคดีและยังหาคำตอบไม่ได้ซึ่งยังมีอีกหลายปริศนาที่ทำให้สงสัยบุคคลบนเรือซึ่งในขณะนี้กำลังพูดถึงกันอย่างมากถึงคลิปเหตุการณ์ในโรงแรมเนื่องจากหลังเกิดเหตุทุกคนบนเรือต่างแยกย้ายกันกลับบ้านไม่ได้มาให้ปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดได้มีชาวทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ออกมาเผยข้อมูลสำคัญหากเป็นเรื่องจริงถือว่าเป็นเรื่องราวพลิกคดีเลยทีเดียวโดยเขาได้โพสต์ข้อความว่าสามีญาติเราทำงานในโรงแรมญาติเราได้เห็นคลิปที่ตม.โดนรุมในคลิปมีคนจับหน้าตม.หันใส่กล้องตม.คือไม่ได้สติมีทั้งรูปทั้งคลิปแต่ญาติเราลบออกหมดกลัวมีใครเห็นหรือรูปหลุดออกไปสามีเขาจะเดือดร้อนเราไม่เชื่อมาตลอดเพราะไม่มีหลักฐานแต่ถ้าเรื่องนี้มันจริงนี่พูดไม่ออกเลยนะมันทำกันเกินไปซึ่งหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าหันใส่กล้องมือถือตัวเองทำเพื่ออะไรอะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโดนรุมคือโสมใช่ไหมเห็นพี่คนนึงเขาบอกเราว่าผู้ใหญ่นายโตมีคลิปหมดแล้วเขาเห็นกันดูกันในชั้นผู้ใหญ่เป็นเราจะแอบเอาให้ปลอมเป็นอวตารไงทุกอย่างมีทางออกถ้าตั้งใจจะช่วยจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากู้สิรออะไรคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าร่วมกันเปิดเผยฆาตกรคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตอนแตงโมโดนรุมญาติเห็นคลิปขอโทษนะสามีญาติคือคนรุมทำร้ายแตงโมหรือถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นคนพวกนั้นอนุญาตให้ถ่ายคลิปหรือและถ้าเห็นจริงแอบแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งมาช่วยไม่ได้หรอแปลกจังขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ